เฮ้ Cosmo แป้งมันเหลวเกินไปแล้ว เอาแป้งมาเพิ่มให้หน่อยอ้อแล้วก็ ก่อนที่ฉันจะลืม เปิดเตาไว้ด้วยนะ พระเจ้านายเป็นอะไรเนี่ย หน้าตาดูเหมือนเห็นผีมาเลย ขอย้ำอีกทีนะเพื่อน นายควรนอนให้มากกว่านี้หน่อย แป้งหนึ่งแก้วกับเตาที่ปิดไปแล้วเรียบร้อย สองนาทีผ่านไป แล้วทำไมนายถึงหานานขนาดนั้นล่ะ มันก็อยู่บนโต๊ะข้างๆเองนะ แน่ใจนะว่านายโอเค ฉันเริ่มเป็นห่วงนายแล้วนะ วันนี้นายไม่พูดอะไรเลยยกเว้นคำว่า เออ นั่นมันไม่ใช่นิสัยของนายเลยนะ รู้ไหม โอเค เอาเถอะงั้นขอสิ่งนั้นมาหน่อย เออ โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Cosmo ฉันไม่ได้ขอแครอทช้อนแล้วก็กาแฟสักหน่อย แล้วเปลือกไข่นั่นมันอยู่บนหัวนายได้ยังไง เอ่อ รู้ไหมว่าอะไรดีน่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปอบขนมกันทีหลัง แต่ตอนนี้นายไม่สิ พวกเราไปนอนกันเถอะ ใช่แล้ว การนอนหลับดีต่อจิตใจและสุขภาพนะ ใช่ใช่ไปกันเถอะ แล้วก็ได้โปรดอย่ากัดมือฉันนะ Cosmo วันนี้นายทำให้ฉันกลัวนะเพื่อน อืม ไม่ดีมั้ง